วันนี้ก็มากับลุคของ สี่สามสาม นะครับทุกคนนะ ก็มากับหน้าคู่ เป้ลุ่มนะครับนี่โอ้โหนักเตะฟิตกันใหญ่เลยนะ โอเคอันนี้ก็เป็นทีมของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม สี่สองหนึ่งสาม เนาะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ ใครที่อยากเติม eFootball ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำ The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเองมาก เพจผู้ติดตาม หนึ่งจุดแปด แสนขึ้นไป ใครที่สนใจนะครับก็กดหน้าโปรผมได้เลยนะ ก็ผมใช้เพจนี้เป็นประจำนะทุกคน ก็คุ้มนะครับ เวลาเปิดแพ็คเนี่ยไม่รู้สึกเสียดายทองเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ The Hunt Shop มาครับ ก็ได้เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะทุกคน ไปทีเด็ดลูกเคลียร์ฮะ เข้าสูตรนะครับ อืม ติดว่ะ ไม่เป็นไร อ่า ได้อยู่ทุกคน โอ้โห ได้อยู่แต่ว่า <laughs> ได้แป๊บเดียวนะ จ่ายคืนเขาซะแล้วนะครับ มันจะที่กุลินะจ่ายมาที่สตีเวนเจอราร์ดเมสซี่ผ่านมาที่ลูมินิเก้เล่นไว้กับเอ็มบัปเป้จ่ายจังหวะนี้หลุดมาได้ยังไงเออยิงไปก่อนเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ ได้สกอร์ไวมากเลยทุกคนเพิ่งห้านาทีเองนะครับผมก็ ถือว่าเปิดมาได้สวยงามนะครับอืม เกมนี้ก็ดูน่าจะเล่นง่ายนะไม่น่าจะโดนกดนะดูจากการเล่นทีมตรงข้ามนะครับเฮ้ย ดูจากการเล่นตัวเองก็ไม่น่ารอดนะครับ <laughs> ถ้าเล่นอย่างนี้นะเออไปครับเมสซี่บอลอยู่ที่ลูมาเนเก้ตัดสินใจจ่ายให้เมสซี่ไปไหนครับเมสซี่เอ้ย บอลไม่ถึงอ่ะ ลุมจ่ายไม่ดีเองนะจังหวะนี้ บอลอยู่ที่เลนเปปาดมาไม่ถึงเมสซี่ฮะ ไปน้อง ลิโอเนลเมสซี่ มาที่ลุมโอเว่น ลุมโอ <laughs> ใครว่าลุมโอเว่นลุมมานิเก้นะครับ double touch ยิงติดโอ้เฮ้ยอีกนิดนึงเออโหยิงดีมากเลยอ่ะลุมอ่ะนี่แค่จบสกอร์เก้าสิบเองนะลุมอ่ะน้องๆเม่งคมจัดเลยเล่นง่ายมากใครที่อยากได้การอัพลูมานิเก้นะครับก็อย่าลืมนะครับอยู่ที่เพจ vefooL Gaming นะก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผม นะฮะ โอเค ล้ำหน้านะครับ เดี๋ยวเรา ฉาดไปไกลๆเลยแล้วกัน ไปหม่งสู้เอานะครับ นี่ เออทุกคนผมมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะเหมือนเหมือนได้เปิดเปิดบอลแบบเมื่อกี้ใช่ปะเราไม่ไม่รู้จะเปิดบอลไปทางไหนแนะนำให้ไปเปิดตรงที่มีนักเตะตัวสูงหรือว่าใครที่มันเล่นลูกกลางอากาศได้นะครับเหมือนผมเมื่อกี้ผมก็จะเน้นเปิดให้ที่กุลิตเป็นหลักนะเพราะว่าเขาตัวสูงนะฮะ ก็เอาไปใช้กันดูนะเผื่อใครที่แบบได้เปิดอย่างนั้นแล้วแบบว่าผมไม่รู้จะจ่ายบอลไปตรงไหนพี่จ่ายสั้นก็กลัวติดอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้โยนไปหาตัวที่สูงที่สุดในแนวรุกนะครับ อย่างน้อยก็ถ้าได้มงสู้กันก็มีโอกาสชนะนะอุ้ยอุ้ยชุลมุนจัดดอกนี้ไปครับสตีเวนจี ตันนิ่งช็อตมาทำชิ่งกับเมสซี่บอลไม่ถึงเป้วะโหไม่งั้นวิ่งน่าจะหลุดแหละนะครับยืนหลังกองหลังเลยอะ บอลอยู่ที่เควินเดบรูนะครับ อ่าฮะ รุดกุลิต มาที่เนม่าไม่ใช่ครับผู้ผิด MESSI MESSI จ่ายมาที่เป้ตบขึ้นมาสตีเวนจี double touch ยิงหลอดม่วงเต็มข้อโอ้โหมันเซฟได้ไงวะน่ะ เฮ้ย อย่างตึงครับประตูทุกคน ก็ครึ่งแรกสองประตูต่อศูนย์นะทีมตรงข้ามโอกาสยิงหนึ่งครับเดี๋ยวเราเล่นต่อเลยนะครับไม่เปลี่ยนมาครับ ครึ่งหลังกับ สองศูนย์ นะฮะ ฝ่ายตรงข้าม อยู่ที่คาร์ลอส คาร์ลอสตัดสินใจวิ่งมาเล่นเองอยู่ที่โยนครับจ่ายตัดมาที่คิมมิดเควินเดบรอยเห็นช่องแทงมาแล้วมันหลุดล้ำครับ <laughs> เกือบซวยฮะทุกคนนะดีนะมันล้ำไปก่อนนะครับ ยังไงครับคาร์ลอสอีกที บอลคิมมิดผ่านมาอยู่ที่บุคโยซากาหักเข้าซ้ายปั่นหรือไม่ไม่ใช่ เปแทงมาอ้าวเรียบร้อยหลุดไปครับเลียวเนล MESSI จังหวะนี้ร่างที่เร็วที่สุดล็อกโอ้ยสัตว์เอ้ยจะล็อกหลบ สวยน้อง จ่ายยัดหนีไปก่อน มา double touch ยิงนอกกรอบโอ้ยมือลั่นไป เปิดมุมครับเดี๋ยวเราเล่น far post นะทุกคนเปิดไปให้เสาไกลนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย อะไรวะเนี่ย เฮียมันเข้าเฉยเลยทุกคน ผมจะเล่น far post เว้ยไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะผมจะให้ตัวไกลมงอ่ะโหดูท่าไม่อย่างกวนตีน เข้าเฉย เวอร์จัดลูกเมื่อกี้นะครับเปิดมุมเข้าไหนใครเคยเปิดมุมเข้าก็ฝากคอมเมนต์มาอวดกันได้นะครับผมนะผมก็นานๆทำได้ทีเหมือนกันนะผมไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างนี้นะครับ แทงลูดเรียบร้อยครับ MESSI หักเข้าซ้ายปั่นนอกกรอบเรียบร้อยฮะ Easy bro น่าจะการันตีชัยชนะเราเลยแล้วล่ะครับทุกคนมันก็ สี่ศูนย์ แล้วเนาะห่างมาเยอะแล้วมันก็ครึ่งหลังแล้วด้วยนะครับ จังหวะนี้แทงยาวมาไม่หลุดมาดินี่ สตีเวนจีจ่ายมาที่เป้เป้ทำชิงเล่นไว้แล้วตัวนี้จะปาดทีเดียวโหย จะปาดหนึ่งจังหวะนะทุกคน เนี่ยไอการเล่นบอลหนึ่งจังหวะแบบแทงจังหวะเดียวน่ากลัวมากนะ ยิ่งเจอคนเล่นเกมรับช้าๆอะไรเงี้ยยิงเอายิงเอานะครับก็ไปลองเล่นกันดูนะทุกคนแผนนี้นะครับ เปิดมาติด สวย ยกเฮ้ยเฮ้ยเอาหนีก่อน อย่าครับ ไปสี่เอาแบบสี่ศูนย์ไปกินไข่ต้มน้อง โรดี้จ่ายมาที่เควินเดบรอยจะแทงมา MESSI ไปฮะ แปดสิบสี่นาทีแล้วทุกคนจะหมดแล้ว วนกัน นี่นี่ดึงหน่อยดึงแอคนิดนึงนะฮะ ฟิตเนส dribble อืม บอลอยู่ที่โรดี้ ชิบหายแล้วโอเคมีตัวล็อกอยู่ ยิงครึ่งสนามโอ้โหคมมากครับ MESSI แปดสิบเก้า แล้วทุกคนน่าจะเล่นแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่าทดเท่าไหร่นะครับฝ่ายตรงข้ามจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าทุกคน นะฮะเหลืออีกสามนาทีครับ มาทุกคนก็เข้าอยู่ช่วงสุดท้ายของเกมนะครับ กับสามนาทีของเขาถ้าเขาจะตีตื้นได้นี่เขาต้องยิง นาทีละลูกนะอีกลูกนึงก็ต้องยิงให้ไวนะจะได้ครบสี่พอดีนะครับ แทงสวย มายิงนอกกรอบโอ้มอุ้ยเชี่ยอะไรวะน่ะ เหมือนจะล้ำด้วยนะครับเมื่อกี้ ฟานไดยังไงโอ้เกือบได้นั่นน่ะ มา MESSI โอเคครับก็เอาชนะ เอ็น เอฟ ซี นะครับมาได้สี่ประตูต่อศูนย์นะทุกคนใครดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะใครชอบก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยนะครับผมนะ ก็ไม่ชอบตรงไหนติเตียนกันได้นะครับจะนำไปปรับแก้ในคลิปต่อๆไปนะครับ บวกสามเต็มนะครับ สองพันห้าสิบ แล้วทุกคนใกล้ สองพันหนึ่ง ละนะครับแต่ถ้าเผลอแพ้ก็ลบสามสิบนะ